สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ ดูครับลุงกำลังทานข้าวกันนะครับ ลุงกำลังกินข้าว
หนึ่งเจ็ดยังเหลือนะครับหนึ่งเจ็ด
โอ้ย
หนึ่งเจ็ดยังเหลือนะครับ หนึ่งเจ็ดยังไม่มีใครเอานะครับหนึ่งเจ็ด
ไม่ได้หนึ่งแปดแล้วครับ
กำลังกินข้าวนะครับ เราจะถ่ายอยู่ห่างๆนะครับ ถ่ายลุงกินข้าวห่างๆนะครับ กับข้าวที่ลุงกินมีอะไรบ้าง ไปดูขอดูหน่อยนะครับ ขอดูกับข้าวลุงกินหน่อย
นอน
ยักษ์ใหญ่นะ
โอ้มีกับข้าว
มันเจาะนี่นะ
ขอก่อน
ส้มเท้าวัว
ขอกับคุณลุงก่อน
ขอ ขอสักไม้นะครับลุง
อะไรครับโอ้เอาเลย
มีเขียดทอดด้วย
กินน้ำกัน
ไข่โอ้มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย กับข้าวลุง
ลองอันแรกนะที่ลุงให้ต้องแนะนำให้ลุงจะให้กินทันทีเลยพริกหวาน
ข้าวลุงเช้านี้
ถ้าไม่กินถ้าไม่กินพริกหวานจะกินอย่างอื่นไม่อร่อย
กินข้าวแล้วกินพริกหวานลุง
เอาหวาน
บอกว่าไม่เผ็ด
ขอพริกพริกพริกล้วนๆก่อนแม่
ออสก็มานั่งกินด้วยนะ
เออนั่นด้วยเออนั่นแหละ
ข้าวด้วย
นั่นแหละ
อ้าวหวานนะพี่ออสต้องบอกว่า
แซ่บแซ่บออสบอกแซ่บ
หวานครับ
แล้วก็กิน
อันนี้ทำอะไรผมไม่ได้ครับพี่อ๋อทำอะไรผมไม่ได้
ถ้าพริกเกลือ
เอากินอันนั้นเข้าไปลูก
ไม่ได้
ไม่ได้นั่นน่ะไม่ได้ไอ้ที่เม็ดขาวๆใหญ่ๆนั่นน่ะ
อ่านั่นแหละ
เอ็นเนี่ย
เออ
อันนี้มันหวานอยู่แล้ว
ร้อน
มันดีเลยเนาะ
มันหวานแล้วมันก็กินพริกไปมันก็
ถ้าผู้ไทยมากกินเลย
ไม่เผ็ด
เกลือเนาะ
เขาเรียกพริกอะไรพริก
แม่นค่ะ
พริกเกลือ
ถ้าถ้ามันอ่าเรียกเป็นอันนั้นหน่อยก็อะไรนะพริกอะไรนะพริกดอยพริกอะไรนะ
พริกไทยพริกเกลือโอ้
พริกกะเหรี่ยงอันนั้น
เออพริกกะเหรี่ยงอันนั้น
อันนั้นเผ็ดสุด
โอ้โหเจอคนราชบุรีหลอกมาแล้วจะมาเจอคนบ้านเดียวกันหลอกอีกวันนี้พริกกันไหนมันมีหวานมันนี่
บอกว่าหวาน
หวานหวาน
อันนี้มันหวานอยู่แล้ว
เอาเอาเอาลูก
โอ้ยไม่จริง
อ่ะ
ว่าพริกหยวก
แม่พริกจินดาเนี่ย
นู่นน่ะไอ้นั่นน่ะ
กินพริกอุ้ย
นี่นะคะกินอีกแล้วค่ะพี่ออส
เออกินอีกแล้วเม็ดที่สองนะคะ เม็ดที่สอง
หวานหวาน
สุดยอด ลุงพลโกหกว่าหวาน
แต่พริกกะเหรี่ยงผมยอม
อ่ะลองเบิ้งหน่อยเลยหน่อยนึงเนี่ย
พริกขี้หนูเนาะ
ไม่เอา
เสียใจนะถ้าไม่กิน
ไม่
ไม่ให้ผมเลย
เม็ดเกรงใจ
เอาอีกแล้ว
พี่อ๋อดิ
อันที่สาม
เฮ้ยบอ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 
เอาพี่ออสเอาซะ
เอาเลยนะ
โอ้กระเทียมโทนเลยนั่นน่ะ
เทียม
กระเทียม
สุดยอดเลยนั่นน่ะ เพิ่มพลังเลยนั่นน่ะออสออสเพิ่มพลังไม่มีที่ลงนะออส
มากเลยไม่ไม่มีรสชาติอะไรนะ
กินลูกชิ้นด้วย กินลูกชิ้นด้วย
นี่ออสเอาลูกชิ้นค่ะกลับด้วยสิ
สามลูกซ้อนๆนะคะ
บอกแล้วครับ ให้ลุงกินหน่อย
มันหมดแล้ว
หมดแล้ว
ไอออส
เขียดทอด
พริกตั้งเยอะ
จะกินแต่เขียดทอดนั่นแหละค่ะ
เขียดแดดเดียวก็มัน
เอาไหมเอาไหมจะไปเก็บมาให้
ไม่แดดเด้
กินห้าเม็ดแล้ว
เยอะเหรอ
ไม่ทิ้งเนี่ย
โอ้โห
ต้องเก็บใหม่ๆพริก
พริกเกลือนี่
เดือดก่อนนะครับ
เผ็ดเผ็ดอันนี้
เผ็ดใช่ไหมครับลุงพี่เกลือเดี๋ยวไปลอง
เดี๋ยวไป
ไปไหนอี
พอแล้ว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 
ก พอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว กินมากก็ไม่ดีเด้อ
พริกอันนี้ได้ที่มันไปออกรายการท้าพิสูจน์อะที่กินสองร้อยสองร้อยเม็ดใส่ถาดมาแล้วกินกินกินพริกนี่แหละ
คนไทยเนาะ
คนไทยแหละรายการท้าพิสูจน์ตอนนั้นไงช่องเจ็ดอะ
สมัยก่อนก็กินนั่นนะกินจาระบี
เขากินเคี้ยวกินกินกินเนี่ยกินกินกินหมดสองร้อยก็ไม่สองร้อยวันนั้นกินเยอะไปหน่อยวันนั้นอ่ะมันกินเยอะไปหน่อย
ไส้มันก็เต้นระบำเลยเนาะ
ขาดหมดเลยข้างในอ่ะ
ขาดกันเนี่ย
เปื่อยหมดเลยข้างในเรียบร้อย
เรียบร้อย
เออ
พริกมันไม่เผ็ดไงแต่ข้างในมันร้อน
เออ
มันไปอยู่ข้างในมันรวมกันแล้วมันร้อน
แล้วผ่าตัดบอก
ใช่ครับ
อ้าวเหรอ
แต่ยังมาเหลือให้หมด
โอ้
ใส่เปลือยบอก
ลำไส้มันรับไม่ได้
กระเพาะ
แต่ปากมันรับรสแต่มันหวานอย่างนี้แหละกินแล้วมันหวานมันไม่เผ็ด
อันนั้นไปแล้วครับไปแล้วเหงื่อแตกแล้วครับ
จะไปดำนาอยู่บ่วันนี้ไปดำนาบ่
ออสกลัวจะเป็นไรต่อไป <laughs> รีบไปเลย
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
เอามาพี่เมฆเสื้อกระตาเราค่อยนะเมฆ
ไปดำนา
ทำพวกมีข้าวไหม
เอาสิเมื่อ
ข้าว
ที่พอพื้นว่า เวลาขึ้นไปตัดน่ะอย่าเอาไม่แย่หลาย
เอาอย่าง
ตัดไม้ตัดไม้ตัดอันนี้ต้นของเราก็อย่าเอาไม่แย่หลาย
อ๋อเป็นยังเขาแต่งต้นไม้เด้อ
ตัดแต่ง
ต้นไม้เนี่ยเขาปลูกมาเป็นโฮมเลย
อืมผม
เขาไม่ได้ตัดได้ผู้ใดก็มาตัดมาได้นะ
ให้มันสวย
ตัดให้มันเป็นร่มเพราะมันจะได้แผ่อันนี้จะแต่งแล้วเนี่ย
ตัดแต่งกิ่งเฉยๆไม่เป็นไร
ตายเอาอยู่หันละ
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้มีคนมาบ่นนะครับ มีคนมีสาวมาจมครับบ่นลงดีกว่านะครับ
ไม่
จมหยังจมหยัง
นี้นะคะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เป็นคลิปสบายๆนะครับลุงพลทานข้าวนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปต่อรถรถ